ตอนนี้พี่พิมพ์ก็อยู่บนเครื่องนะคะก็โอเคค่ะ สามีกำลังจะหาอะไรกิน snack กันโอเคโอเคนะคะบ๊ายบาย ดื่มน้ำให้เพื่อนค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบาย คงไม่ค่อยได้ยินตอนนี้ก็อยู่บน Korean Airlines แล้วนะคะนั่งเครื่องบินเครื่องบินค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ โอเคค่ะพักผ่อนก่อน เหนื่อยมาก อีกตั้งสิบสามชั่วโมง อยากถึงไวๆจังถึงเกาหลีเสร็จ หาก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยๆที่เกาหลี โอเคนะคะบ๊ายบายสามีก็นั่งดูเรื่อยเปื่อย โอเคค่ะบ๊ายบายคิดถึงนะเจอกันเมืองไทยค่ะ ตอนนี้เขาก็เสิร์ฟอาหารกลางวันแล้วนะคะก็มีอาหารกลางวันนะคะน้ำส้มผลไม้ สลัดขนมปังนะคะ พี่ขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย พี่พิมพ์กินหมดเลยค่ะเหลือแต่ขนมปังค่ะไม่ไหว เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง เวอร์มีการเรอด้วยนะคะตอนนี้อิ่มมาก อิ่มมากค่ะคนทานอิ่มนะคะหลังจากทานข้าวอิ่มแล้วก็จะยิ้มแย้มอยู่บนเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นเกมต่อค่ะให้เครื่องระเบิดระเบิดเลยค่ะโอเคนะคะบ๊ายบาย จะเป็นถึงเวลาของเมรีขี้เมาค่ะ มาดื่มกันนะคะ ไวน์ไวน์ค่ะไม่มีมอสคาโต้อารมณ์เสียแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะดื่มไป ครีมอยู่บนเครื่องค่ะชิลมากแต่ตอนนี้ปวดท้องฉี่มากเขายังเสิร์ฟอาหารไม่เสร็จนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันต่อนะคะจะทำเป็นคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะคะตลอดการเดินทางนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องถึงว่าแอร์โฮสเตสนะคะ สายการบิน Korean Airlines ค่ะแต่ละแม่สวยๆทั้งนั้นโอ้สุดยอดค่ะ แก เขาเรียกว่าอะไรนะ dolly eye เป๊ะเวอร์ ขาวขาวขาวอย่างกับกระดาษจริงๆ แต่ละแม่มวยผมเป๊ะมากข้างหลังมวยก็ต้องเป็นรูปโลโก้เขานะมวยให้ต้องให้เป็นขดเขามวยสวยจริงๆค่ะ พี่วิมแบบว่าต้องให้ค่ะ Korean Airlines ค่ะ แล้วตะกี้มีนะคะประทับใจถือว่าพนักงานผู้โดยสารแต่ไม่ใช่พนักงานผู้โดยสารผู้โดยสารชั้น economy ค่ะเขาทำไวน์หกใส่กระเป๋าเขา แอร์โฮสเตสค่ะ ไปถือผ้ามาซับนั่งอยู่กับพื้นนะคะ แบบว่าซับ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 ให้ โอ้โห สุดๆค่ะ การบริการที่ประทับใจมากค่ะ ให้คะแนนค่ะกับสายการบินนี้ตอนนี้นะคะ Korean เดี๋ยวต้องทำหน้าให้เหมือนเกาหลีแล้วแหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องอะไรต่อไปเป็น เกี่ยวกับ Flight Attendant เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันต่อนะคะ โอเคนะคะ ไปกันละค่ะ พี่พิมขอตัวไปดูหนังก่อนค่ะ ไปดูเรื่อง Skyfall ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย โอเคนะคะ Skyfall มาแล้วค่ะกำลังมันบ้างค่ะ ตอนนี้เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปิดไฟให้นอนนะคะ บางคนก็ดูนั่นดูนี่ พี่ดูละครเรื่อง ดูหนังเรื่อง Skyfall จบไปแล้วหนึ่งเรื่อง เล่นเกมไปแล้วค่ะ จากแบตเตอรี่ใน iPad ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบ อีกครึ่งทางก็เลยต้อง save ไว้นะคะ แต่คือโทรศัพท์ที่สามารถอัดได้เรื่อยๆค่ะ เพราะมันไม่ซีเรียส เพราะว่ามันมีที่ชาร์จให้ค่ะ เห็นไหมคะ เก๋ไหมเลิศ แต่มันไม่ยอมชาร์จ iPad นะคะ มันคงจะเป็นแบบว่าแบตเตอรี่มันคงจะใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย แวะมาทักทาย ตอนนี้ก็เกือบครึ่งทางแล้วค่ะ ก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ดูตาสิคะ น่ากลัวมาก โอเคนะคะ ของีบสักงีบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็คงได้กินเบรกเอ่อดินเนอร์ต่อค่ะ ตื่นมา โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ผ่านไปอีก เหลืออีกห้าชั่วโมงก็จะถึงแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ดูสภาพหนังหน้าสภาพผมไม่รอดแล้ว ตาบ่งมาก ตาบงมากค่ะ เหนื่อยมากหิวข้าวนี่ชีกระปุกรอบที่สองค่ะ เดี๋ยวคงจะมีพวกอาหารอะไรมาให้ทานแล้วนะคะ พี่พิมพ์เหนื่อยมากเลยค่ะ โอ้ยโอเคค่ะ ยิ้มแบบจริงใจมาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย ก็เป็นอีกมื้อนึงค่ะ ที่เขาเริ่มมาแล้วค่ะ ก็มีสลัดทูน่านะคะ แล้วก็มีไก่กับข้าวนะคะ มีขนมปัง แล้วมีขนมเค้กค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอไปตามค่ะ ตอนนี้อีกประมาณ สี่สิบนาทีก็จะถึงที่อินชอนเกาหลีแล้วนะคะ โอเคนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ตรงๆ เหนื่อยมาก ดูหน้าสิ โอเคค่ะ บาย เครื่องไงล่ะ ลงแล้วค่ะ ถึงเกาหลีแล้ว คืนนี้เจอกันที่เมืองไทยค่ะ สามทุ่มกว่าๆบ๊ายบายกำลังเดินไปเปลี่ยนไปต่อเครื่องไปเมืองไปกรุงเทพค่ะ ไปแวะดิวตี้ฟรีที่ในสนามบินมากรุบกริบ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อินชอนนะคะ ก็อินชอน อินชอนว่ากันไปค่ะ ก็รอขึ้นเครื่อง ตอนนี้สามีกำลังเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บเราก็จะถึง Bangkok Thailand แล้วนะคะ See you guys then โอเค บ๊ายบาย โอเคนะคะ พี่พิมดีใจมากค่ะ จะถึงบ้านแล้วอีกประมาณหกชั่วโมง Bye see you พี่พิมนั่งรอ boarding อยู่นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ gate แล้วค่ะ ออก depart ที่เวลาห้าโมงสิบห้าค่ะ เดี๋ยวเราก็เจอกันที่เมืองไทยนะคะ ตอนสามทุ่มค่ะ อ่านย่อนะคะ ก็อยู่บนรถกอล์ฟกับสามีค่ะ
คนเดียว
เพื่อนมารับค่ะ
คนเดียว อะไร
น่ารักไหมคะพี่พิมพ์ค่ะ ถึงเมืองไทยแล้ว บ๊ายบาย เป็นคุณหญิงมาก